ก็คนหายนะคะเรายังถือว่าเป็นภารกิจสำคัญของทางไทย PBS ของเราอยู่เสมอค่ะยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะมาช่วยกันนะคะในการรับรู้แล้วก็ดูเป็นแบบอย่างในสังคมของเราด้วยค่ะก็คือทางสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นร่วมกับเครือข่ายเฝ้าระวังอุบัติเหตุจากรถโดยสารนะก็จัดกิจกรรมคาดเข็มขัดนิรภัยโดยสารสาธารณะเพื่อผลักดันให้จังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นต้นแบบของรถโดยสารที่มีมาตรฐานความปลอดภัยเป็นเลิศนะคะหรือว่าขอนแก่นโมเดลค่ะไปติดตามรายงานเรื่องนี้กันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาขนส่งจังหวัดขอนแก่นร่วมกับภาคีเครือข่ายและเครือข่ายเฝ้ากลุ่มเยาวชนเครือข่ายเฝ้าระวังอุบัติเหตุจากรถโดยสารร่วมกันแจกจ่ายสติกเกอร์รณรงค์การคาดเข็มขัดนิรภัยบนรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทภายในสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ 1 เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชนได้เห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยในขณะใช้บริการรถโดยสารสาธารณะพร้อมสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการในการดำเนินการติดอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร
เราก็จะ ให้ขอนแก่นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการรณรงค์เรื่องความปลอดภัยนะครับคือตอนนี้ในส่วนเครือข่ายร่วมกับขนส่งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยกำลังทำโครงการนะครับ พัฒนาเรื่องความปลอดภัยบนรถโดยสาร ให้ขอนแก่นเป็นโมเดลของทั้งประเทศเรียกว่าขอนแก่นโมเดลนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการขยายไปยังเครือข่ายในจังหวัดต่างๆต่อไปครับ
ขณะที่นายกนกสิริพานิชยากรขนส่งจังหวัดขอนแก่นได้เปิดเผยว่าตามที่กรมการขนส่งทางบกได้กำหนดให้รถโดยสารสาธารณะได้แก่รถตู้โดยสารสาธารณะทุกคันทั้งประจำทางและไม่ประจำทางรถโดยสารประจำทางที่วิ่งระหว่างกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดต่างๆและรถโดยสารประจำทางที่วิ่งระหว่างจังหวัดรวมทั้งรถโดยสารไม่ประจำทางทุกคันต้องติดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานั้นหากฝ่าฝืนจะปรับไม่เกิน 50,000 บาทและตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2557 ผู้โดยสารรถประเภทดังกล่าวทั้งหมดจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่อยู่ระหว่างการโดยสารหากฝ่าฝืนมีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท
นะครับแต่ในวันนี้เป็นการรณรงค์เราจะ ขึ้นไปเพื่อจะ กระตุ้นเตือนให้กับผู้โดยสารได้รับทราบว่ามีกฎหมายบังคับแล้วนะแล้วก็หากท่านไม่ปฏิบัติตามท่านอาจจะต้องถูกปรับ นะครับหรือในกรณีที่ท่าน พบว่ารถโดยสารคันใดที่ท่านขึ้นไปนั้นนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ก็คือไม่มีเข็มขัดนิรภัยติดตั้งอยู่ก็สามารถร้องเรียนไปได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถโดยสารสาธารณะ 1584 นะครับ
ขนส่งจังหวัดขอนแก่นยังกล่าวอีกว่าทั้งนี้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะรวมทั้งให้ผู้ประกอบการขนส่งและพนักงานขับรถเป็นกลไกกำกับดูแลให้กับผู้โดยสารปฏิบัติตามข้อกำหนดดังกล่าวอย่างเคร่งครัดกรมการขนส่งทางบกจึงได้เสนอกับกระทรวงคมนาคมให้ออกกฎกระทรวงกำหนดความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยที่ผู้โดยสารต้องปฏิบัติในระหว่างการโดยสารส่วนรถโดยสารที่วิ่งภายในจังหวัด เช่นรถเมล์ที่วิ่งในขอนแก่น รถสองแถวกฎหมายยังไม่ได้บังคับให้ต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง เนื่องจากรถประเภทดังกล่าวกำหนดให้ผู้โดยสารสามารถยืนบนรถได้ และเป็นการเดินทางในระยะสั้นไม่ไกลมากนัก ที่ผ่านมากรมการขนส่งทางบกได้ประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจถึงประโยชน์การคาดเข็มขัดนิรภัยอย่างต่อเนื่อง แต่ยังพบว่าประชาชนบางส่วนไม่นิยมคาดเข็มขัดนิรภัย เนื่องจากไม่ได้รับความสะดวกสบาย
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะไปสนทนากันค่ะกับคุณอรรถกรเกษรแก้วนะคะเป็นประธานเครือข่ายเฝ้าระวังอุบัติเหตุจากรถโดยสารพร้อมอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอรรถกรค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะคุณอรรถกรคะจุดประสงค์แล้วก็เป้าหมาย
ยินดีกับรางวัลด้วยนะครับโอเคครับผม
ค่ะได้ยินชัดเจนค่ะค่ะ
ครับได้ยินครับ
ค่ะคุณอรรถกรคะกรณีที่เราได้จัดทำโครงการครั้งนี้นะคะเรามีจุดประสงค์มีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างไรบ้างคะ
ครับ จุดประสงค์ที่เรารณรงค์เนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าเนี่ยครับขอย้อนนิดนึงนะครับตรงที่ว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเครือข่ายของเราได้จัดงานรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์ตกสะพานที่หล่มสักเนี่ยครับจนมีผู้เสียชีวิตกว่า30ศพซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยท่านอดีตรัฐมนตรีคมนาคมแล้วก็ท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกและท่านผู้จัดการใหญ่บขสเนี่ยท่านได้มารับข้อเรียกร้องของเรานะครับด้วยตัวท่านเองซึ่งในตอนนั้นเราได้ยื่นข้อเสนอของท่านไปแก่ท่านนี้ครับ8ข้อแล้วก็ในเวลาต่อมาเนี่ยครับก็ทางกรมการขนส่งทางบกก็ได้นำข้อเสนอนั้นเนี่ยนะครับมาได้ออกเป็นกฎหมายอย่างที่ทราบกันเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับทีนี้ ทางเครือข่ายของเราเนี่ยนะครับก็เห็นว่าการออกกฎหมายเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะเราคิดว่าเนี่ยครับมันจะต้องมีการรณรงค์ปลูกฝังจิตสำนึกนะครับทางเครือข่ายก็เลยได้ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดขอนแก่นเนี่ยครับโดยท่านกนกนิอาริชกรเนี่ยครับจัดงานคือจุดประสงค์ของเราเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเพื่อรณรงค์ให้ผู้โดยสารตระหนักถึงความสำคัญของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับแล้วก็สองก็คือเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้ผู้ประกอบการนะครับ เห็นความสำคัญของการ ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยและอุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยเช่นกันนะครับแล้วก็สามก็คือเพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยครับมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังครับ
ค่ะและในกรณีมาตรการที่เราออกมาใช้ในการรณรงค์นะคะที่บอกว่าใครไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนี่ฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 50,000 บาทเหรอคะ
อันนี้เป็นกฎหมายที่ออกมาโดยทางกรมการขนส่งทางบกนะครับแต่ในทางเครือข่ายของเรานี่ก็คือ
ค่ะกรณีนี้พวกเราจะนำมา ค่ะ
เราต้องการที่จะรณรงค์ในการปลุกจิตสำนึกครับ
ค่ะคือเราจะให้ความรู้เรื่องข้อกฎหมายข้อนี้กับพี่น้องประชาชนนะจะได้ตระหนักว่าเอ๊ะเขามีโทษที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่นะถ้าเราไม่ปฏิบัติตามใช่ไหมคะหรือว่าในขณะที่โดยสารรถนี่ก็จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยมิฉะนั้นจะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนี่คือต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่าบางท่านยังไม่รู้นะคะว่าเขามีโทษปรับกันขนาดนี้ฉะนั้นถ้ารู้แล้วนะคะไม่อยากให้คิดว่ากลัวจ่ายเงินเลยต้องคาดเข็มขัดนะแต่ให้คิดว่ากลัวเกิดอันตรายถึงชีวิตจะดีกว่านะคะเอาละค่ะในเรื่องนี้ระยะยาวนะคะทางคุณอรรถกรคิดว่าเราจะมีวิธีการสานต่อโครงการหรือทำให้โครงการประสบความสำเร็จในระยะยาวได้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นโครงการเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งโครงการต่อไปของเครือข่ายเราก็คือการร่วมมือกับกรมการขนส่งทางบกนะครับโดยเฉพาะ ขนส่งจังหวัดขอนแก่นนะครับเราได้สร้าง ต้นแบบนะครับของการลดอุบัติเหตุจากรถโดยสารให้เป็นศูนย์นะครับหรือที่เรียกว่าขอนแก่นโมเดลเนี่ยนะครับซึ่งก็อยากให้เป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆต่อไปนะครับซึ่ง ในโครงการนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็นยุทธศาสตร์ด้านความสร้างความปลอดภัยออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างจิตสำนึกการพัฒนาเทคโนโลยีการส่งเสริมและการตรวจสอบบริษัทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือการให้อย่างเช่นให้รางวัลนะครับเกี่ยวข้องกับบริษัทที่รถโดยสารนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราก็มีโครงการที่จะมอบสติกเกอร์นะครับรับรองความปลอดภัย ให้กับรถโดยสารที่มีสถิติอุบัติเหตุน้อยที่สุดหรือเป็นศูนย์เนี่ยนะครับเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยพอเห็นสติกเกอร์แล้ว
ค่ะ
มั่นใจที่จะใช้บริการของรถโดยสารยี่ห้อนั้นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับก็คือจะมีโครงการต่อไป
เราก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ดีค่ะอยากให้ที่ขอนแก่นนะประสบความสำเร็จนะเป็นรูปธรรมทำให้หลายๆคนนะคะได้ปฏิบัติตามเพราะนั่นหมายความว่าชีวิตของคนเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาที่ใช้รถโดยสารนะคะเอาละค่ะขอบพระคุณคุณอรรถกรเกษรแก้วมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะไม่ใช่แค่ขอนแก่นนะคะจังหวัดไหนๆที่จะมีการรณรงค์อย่างเข้มงวดเช่นนี้บอกมาได้เลยนะคะไทย PBS พร้อมเป็นสื่อกลางในการนำเสนอเราส่งเสริมนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนก็ได้ที่จะสร้างความปลอดภัยในการสัญจรให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเอาละค่ะคราวนี้มาติดตามนะเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเคยออกอากาศในรายการสถานีประชาชนมาก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะเป็นเรื่องของชาวบ้านที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญ